แม่นบ่ บ
คน่เต็ม เอฟ ซี มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จ้า ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายค่ะ โอ้ย
นี่
ก็มาจากไหนคะ
สุราษฎร์ธานีครับผม
ไป
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะดิ
เป็นเอฟ ซีมานาน เพราะว่าติดตามข่าวมาตั้งแต่โน้น
จ้า โอ
ตั้งแต่อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมมาฝั่งนี้วันนี้บุกมาจากนี่เลย
้ จ้า อันนี้ก็อยู่กกอกก็ลุงพลพามาก็
อ๋อ
มันมืด
มาเลยไม่ได้ <laughs>
มาเลยโอ้แม่แม่นอนที่นี่ใช่ไหม
โอ้ย อยู่ตั้งที่นี่ตั้งแต่วันมา
พักอยู่หลังไหนของแม่หลังไหนอ่ะ
อ่าร้านค้าก็สีเหลือง
โอ้หลังก็สวยเลย โอ้สวยงามมากเลยแม่
แล้วก็ <coughs> จ้าแล้วก็มีบ้านป้าแตนอันให้สร้างอีกก็ที่นอนก็อยู่ตรงใกล้ๆบ้านป้าแตน
โอ้ย อ๋อ ดีดีดี
ก็ออกทั่วโลกเนาะขอบคุณนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะแลนด์มาร์คเนี่ยนะ
จ้า แบบนี้สบายใจค่ะ
จุดนี้สวยงามมาก สบายใจนะแม่นะ
โอ้โห จ้ะ เอฟ ซี ใจดีมากเลยค่ะ
ครับ
ถ่ายไปเลยว่ะ <laughs>
ถ่ายครับถ่ายครับตามสบายครับสู้ๆครับ บุกมาถึงที่สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สู้ๆค่ะ ขอบคุณนะคะขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
ครับเดี๋ยวขอไหว้ก่อนนะครับ ขอไหว้ก่อนครับ
จ้า
ตามสบายเลยเด้อครับ
เดี๋ยวถอดรองเท้าเลยผม
ข้างบนข้างล่าง
เหมือนจะมืดมืดเนาะกล้องของเราไม่ชัดเลยครับเอฟ
อ่าไม่เป็นไร แล้วแต่สะดวก
ซี
ไหว้ตรงนี้แหละ
จะไหว้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นขึ้นไปเดินวนก็ได้ค่ะ
จะสะดวก
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวนับซะแล้วบาทนี้โอ้
อ้าว <laughs> ทำไม
มันเป็นเพิ่นบาทนี้โอ้
บัดสิเป็นพญาผัด
เออ
<laughs> โอ้โห นะคะ
โอ้ย
มาจากสุราษฎร์บอก
โทรศัพท์ก็เป็นไปทั่วทีปแล้วบาท
มันทำงานหนักละเออเลอบอก
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีโอ้โห
มันสุราษฎร์ธานีศรีสะเกษได้คนละที่
เออ สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
เดี๋ยวขอเดินชมหน่อยนะ
เดี๋ยวโมโห
จ้า ตามสบายค่ะ เอาที่พอใจค่ะ
อ่าเป็นคือแล้วบาทโอ้ โอ้ กดไปกดมา กล้องมันไม่ชัดนะครับเอฟ
ตอนนี้ก็
ซี ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ
มี เอฟ ซี
ไม่รู้ว่าก็เอามา
เอฟซี มาจากสุราษฎร์นะคะ ก็ขึ้นไปเดินข้างบนแล้วนะคะ
สุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่ทางใต้ครับทางใต้
จากสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันทีนี้ ครับแล้วก็เราก็จะมาลำกันนะครับ เอฟ ซี
จอดสต็อปไว้ก่อนดีก็เด
จะโดดขึ้นมาเลยได้
ินชมองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
เนี่ย
น่าจะดีจะโดนแล้ว
เออ เห็นอยู่
มันมีเงิน
ครับแล้วก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ภาษาอังกฤษครับยายอ้อยนะครับแล้วก็ที นะครับตัวที ครับแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ทุกคนนะครับครับแล้วก็
ครับเราก็จะลด
เอฟ ซี ก็
เราก็จะลดน้ำต้นไม้รอนะครับไม่ไหวแล้ว
มา ชมมากราบไหว้องค์ปู่ ตลอดอยู่นะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็มีมา หลายคนอยู่ บางทีละสามสี่คนห้าคนนะครับ ก็มาเรื่อยๆครับตอนค่ำนี่ก็ยังมาอยู่นะครับ
เนาะ
อ่า
มาจากสุราษฎร์โอ้
โอ้นะครับ
ดีเลย
เมื่อกี้นี่ก็มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับ
อันนี้มาจากบ้านม่วงว่าไม่อยากให้ถ่าย
แล้วก็แล้วก็มึงเงียนนี้มาจะชิเลยวะ ที่ไปซื้อเสื้อผ้าเจ้านะ เลย
มาจากชัยภูมิ
ชัยภูมิมาเลยนะ
เออเมืองเลย
อ๋อเมืองเลย
เมืองเลยกับชัยภูมิมาสองรถ
ขอบคุณมากครับป้าสุกัญญานะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ก็ เอฟ ซ
ลุงีวาก็เตรียมลำอยู่นะครับป้าสุกัญญา
มาไม่ขาดสายนะคะเอฟซี มาไม่ขาดสายค่ะ
ครับแล้วก็กุ้งนะครับอันนี้ก็ดูโฆษณาอยู่ค่ะขอบคุณมากครับ ครับแล้วก็ลุงวาก็ขึ้นมาไลฟ์แต่หัวเงินนี่แหละ เอฟ ซี เพราะว่าค่ำมาค่ำมาก็มันก็เอสนั่นเอสนี้กันเลย
<laughs>
ไม่ได้ไลฟ์
โอ้พูดภูไทยแล้วเขารู้เรื่องว่า
โอ้รู้จักอยู่ดอกเนาะ
ไลฟ์แต่กลางวันเลยค่ะมืดมาแล้วทำ
รู้จักอยู่ดอกเนาะ
ว่างเฮ็ด
นู่นนี่
เอฟซี
แล้วงามตัว นี่ล่ะเอาบักหินใช้แล้วงามตัวล่ะ
เราผู้ไทยนี่แหละ บัดมันค้ำมาบัด
เย็นบ่
มันเย็น
เอสอันนั้นเอสอันนี้เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์
แม่มันเฮ็ดบักหินอ้อมเนี่ย
ถ้าว่างๆก็จะได้ ไลฟ์นะครับ แต่ก็มากระดุกนะ เอฟ ซี อันนี้ก็เว้าผู้ไทยนะครับ
ดึกอาบน้ำอาบท่ากินข้าวแล้วไลฟ์เนาะ
เออ
วันนี้จะ
ครับวันนี้ก็ว่าจะขึ้นไลฟ์อยู่นะตั้งใจไว้อยู่นะตอนแรกนี่
เพราะว่าต้องเจ้าต้องอยู่เวรอยู่ยามกับพ่อฟื้นดูแลความ
แต่ว่าตอนนี้ก็หยุดก่อนนะครับเพราะว่าลุงวาก็ ลุงวาก็จะมาลำด้วยนะครับ
อันนั้นแหละ
ครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณนะครับป้าสุกัญญาแล้วก็ขอบคุณ ที่ เอ่ยนามไม่ถูกเนาะ เอฟ ซี เพราะว่าภาษาอังกฤษนะครับ เอฟ ซี ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ ทองสีนะครับ ก็หัวใจบวกบวกนะครับ กุ้งนะครับหัวใจบวกบวกนะครับซูมมือบ๊ายบาย
อ้าวไลฟ์สดเหรอ ไลฟ์สดได้แล้วเหรอไม่
ให้ได้ ได้แล้วเพราะว่าลุงบอกว่าให้ให้รายได้อยู่
ปิดแผล
งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะแม่นะ
ครับ
จ้าโชค
ครับ
ครับ
ดีนะค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ะเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขากลับและขาไป
ครับ
สวัสดีครับ
จ้า
เดินทางปลอดภัย
ครับครับครับ
ครับ
ให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
สาธุสาธุได้ได้กลับมาอีกครับสาธุครับ
สาธ
สาธุครับ
ุจ้า
ครับก็ เอฟ ซี ใจดีทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี ก็ใจดีนะคะ
ก็มากราบไหว้องค์ปู่นะครับศรัทธา
เราก็ใจด
ด้วยใจนะครับ
ี
เอฟ ซี อืมแล้วก็ดีใจ เป็นเอฟ
ที่ เอฟ ซีมาเนาะ
ซี เออ
มากราบมาไหว้ปู่ก็เราก็ดีใจนะคะ ภูมิภาคภูมิใจกับลุงพลป้าแตนนะคะที่สร้างพญานาคนี้ขึ้นนะคะคนก็หลั่งไหลไปพัดมากราบไหว้นะคะ คือองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนี้ดังไปทั่ว เมืองนอกเมืองนานะคะอยู่ไกลอยู่ใกล้ใครก็รู้นะคะ ว่าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชอยู่ตรงนี้นะคะ
ไปทั่วทุ่ง ไปทั่วทั้งโลกอยู่แล้ว
<coughs> แดนสวรรค์อยู่นาลุงพลค่ะ ก็ขอขอบพระคุณอ่าทุกทุกท่านนะคะเอฟซี
ครับแล้วก็ทองสีนะครับ ไม่ใช่ลุงขวดนะครับแล้วก็คุณก็จะมีตัว
ทั้งหลาย
คุณก็จะอยู่ในบาทนะครับ
เอฟซีทั่วโลกนะคะ
ครับแล้วก็ M นะครับอ่าตัว M แล้วนะแบบนี้ อ่าพวกเราก็พอ รู้กำกานะครับสี่ ตัว M ตัวนี้ นะครับ เราจะอ่านดูกันนะครับสี่
ก็โอ้โหนะคะ
น้องตอง ไม่ได้ไปเรียนพิเศษหรือลุงนะครับ ครับในก็ลุงก็ ไม่ได้ให้น้องตองไปแล้วนะครับสี่ เพราะว่าลุงหว่างจะไปทางโน้นทางนี้มันมัน มันก็เลย ยากหน่อยนะครับ
อ้าว เลิกแล้วเหรอ
เออให้เลิกแล้ว
อ้าว
ให้เลิกแล้ว
เรียนธรรมดาเนาะขอให้เอาใจใส่
เรียนธรรมดาเอาครับพี่นะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งลุงหว่างก็มี งานเยอะนะครับพี่เพราะว่าครูจะให้เปลี่ยนไปเรียนตอนเช้านะครับยามปิดเทอมนะครับ พี่ ลุงหว่างก็เลยให้น้องตองหยุดก่อน นะครับ ถ้าเรียนตามปกตินั้นลุงหว่างก็ จะให้เรียนอยู่นะครับ ถ้าเรียนวันเสาร์อาทิตย์สองวันอย่างนี้ก็จะให้เรียน นะครับอันนี้ปิดเทอมแล้วก็ได้เรียน เอ่อเอาวันศุกร์พฤหัสวัน วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เลยไม่ไม่ไม่ให้น้องตองเรียน
โอ้โหท้องฟ้านะคะ
ครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็
ท้องฟ้า
ลุงหว่างก็ให้น้องตองหยุดเรียน แล้วนะครับ
ก็พ่อฟื้นก็
ก็ต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ก่อนจะรำก็
เอฟ ซี
รดน้ำรอก่อนนะคะรดน้ำต้นไม้รอนะคะ
ก็ขอให้ เอฟ ซีที่
อ่าคือ
มอบความรักความเมตตาให้ครอบครัวของลุงหว่างนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ครับแล้วก็ขอองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับปกปักรักษา
เอ่อ
ครับขอขอองค์
ก็ อยากกินน้ำนะคะ
ทุกมณฑลแล้วนะครับ
ต้นไม้ก็อยากกินน้ำเหมือนเรานี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณ